สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการสร้างเหรียญข้างกระบอกกันนะครับปัญหาหลายๆคนที่เข้ามาในวงการพระเครื่องนะครับคือไม่เข้าใจขั้นตอนในการสร้างพระในแต่ละประเภทนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการสร้างเหรียญข้างกระบอกอย่างละเอียดเดี๋ยวผมจะอธิบายถึงขั้นตอนและวิธีการ ทำแต่ละขั้นตอนของเขานะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจขั้นตอนในการสร้างก่อนที่จะไปวิเคราะห์จุดดูได้นะครับนี่คือเรื่องสำคัญเลยที่พลาดกันหลายๆคนเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ขั้นตอนในการสร้างเหรียญข้างกระบอกกันนะครับหลายๆคนยังไม่ทราบเกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการสร้างเหรียญข้างกระบอกนะครับหากเราเรียนรู้ขั้นตอนในการสร้างเหรียญหรือว่าพระในแต่ละประเภทนะครับหากเราเรียนรู้ขั้นตอนการสร้างเราจะสามารถ หาจุดดูที่เป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราได้นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ขั้นตอนในการสร้างเหรียญข้างกระบอกกันลักษณะบล็อกแม่พิมพ์ของเหรียญข้างกระบอกนะครับก็มีความแตกต่างกับเหรียญข้างเลื่อยและเหรียญปั๊มตัดแบบมีหูในตัวแบบสิ้นเชิงเลยนะถ้าเราเข้าใจขั้นตอนในการสร้างนะครับ ลักษณะของบล็อกแม่พิมพ์ของเหรียญข้างกระบอก จะมีเดือยลักษณะแบบนี้นะครับและมีแหวนบังคับพิมพ์เพื่อไม่ให้เหรียญที่ปั๊มออกมาเนี่ยมีปีกเกินนะครับเหรียญที่ปั๊มออกมานะครับจะออกมาเป็นเหรียญสำเร็จรูปเลยโดยที่ไม่ต้องตัดปีกนะครับนี่คือขั้นตอนที่แตกต่างนะ ของเหรียญข้างกระบอกและเหรียญปั๊มตัดแบบมีหูในตัวและเหรียญข้างเลื่อยนะครับสองแบบนั้นลักษณะของบล็อกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับมีแม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังแต่จะไม่มีเดือยนะครับนี่คือลักษณะบล็อกแม่พิมพ์ของเหรียญปั๊มตัดแบบมีหูในตัวยุคใหม่นะครับและเหรียญข้างเลื่อยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับบล็อกแม่พิมพ์นะส่วนเหรียญข้างกระบอกนะครับจะมีบล็อกที่มีความแตกต่างกันตรงที่ว่า เหรียญข้างกระบอกจะมีเดือยลักษณะแบบนี้อยู่ นะครับซึ่งมีความแตกต่างอย่างชัดเจนในเรื่องของบล็อกแม่พิมพ์นะครับและมีแหวนบังคับพิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับหลักการทำงานของเขานะครับหลังจากที่เรารีดโลหะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปใน แม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้าและด้านหลังจะมีแหวนบังคับพิมพ์อยู่ลักษณะแบบนี้เวลาที่ปั๊มกระแทกลงไปนะครับหลังจากที่รีดโลหะมาแล้วก็จะเผื่อหน่อยนะเผื่อโลหะบานออกหน่อยจะเวลาที่เลื่อยลงไปในช่องเนี่ยจะไม่ได้เลื่อยแบบเต็มรูนะครับจะมีเว้นวรรคเอาไว้นะครับเว้นเอาไว้เพื่อให้เหรียญเนี่ยใส่เข้าไปได้ นี่แบบนี้ลักษณะแบบนี้พอเลื่อยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ใส่โลหะเข้าไปนะครับในที่นี้ยกตัวอย่างลักษณะเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้ก็ได้ พอเหรียญได้รูปทรงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ลงไป ในช่อง ลักษณะแบบนี้เพื่อเตรียมปั๊มกระแทก หลังจากที่ปั๊มกระแทกลงไปแล้วนะครับ ปั๊มกระแทกลงไปแล้วเนี่ย ปึ้งลงไปเนี่ยนะครับลักษณะเหรียญก็จะบานออกนะครับขอบมันจะไปไหนไม่ได้ก็จะยกตั้งขึ้น ตั้งฉากขึ้นไปไหนไม่ได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังจะมีลักษณะขอบยกขึ้นนะครับในลักษณะแบบนี้นี่ขอบแบบนี้นะ ขอบยกขึ้นลักษณะแบบนี้เนี่ยเกิดจากการปั๊มทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็จะมีขอบยกขึ้นมาลักษณะแบบนี้ขอบด้านข้างนะครับจะไม่พบเจอร่องรอยของฟันตัดนะครับเพราะว่าเหรียญข้างกระบอกเนี่ย จะสำเร็จรูปออกมาเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าจะสำเร็จรูปออกมาเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยจะไม่มีปีกเกินไปอันขาดนะครับเพราะหลักการทำงานของเขาเนี่ยนะจะมีแหวนบังคับพิมพ์ลักษณะแบบนี้ อยู่นะครับหน้าที่ของแหวนตัวนี้จะบังคับไม่ให้เกิดปีกเกินนะครับซึ่งแตกต่างกับ เหรียญปั๊มตัดแบบมีหูในตัวและเหรียญข้างเลื่อยนะครับซึ่งขั้นตอน ของเหรียญข้างเลื่อยเนี่ยจะต้องนำมาเลื่อยเพื่อให้เข้ารูปทรงอีกทีหนึ่งส่วนเหรียญข้างกระบอกจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะครับ จะไม่มีปีกเกิน เห็นไหมฮะเนี่ยออกมาเป็นเหรียญสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มานำมาเชื่อมหู นำไปห้อยใช้ได้ นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะให้เข้าใจถึงหลักการในการทำงานของเขาก่อนรวมถึงลักษณะของบล็อกแม่พิมพ์ก็มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ อย่างที่บอกเหรียญข้างกระบอก จะมีเดือยลักษณะแบบนี้ นะครับและมีแหวนตัวนี้บังคับพิมพ์นะครับไม่ให้มีปีกเกินเวลาที่เราช่างนะครับ เลื่อยลักษณะโลหะหลังจากที่รีดโลหะได้ขนาดแล้วนะครับช่างก็จะนำมาเลื่อยให้เข้ารูปทรงลักษณะแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปในแม่พิมพ์นะครับวางลงไปบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้าบล็อกแม่พิมพ์ด้านหลังเหรียญจะอยู่ตรงกลางหลังจากนั้นเนี่ยปั๊มกระแทกปึ้งลงมานะครับ เหรียญจะบานออก บานออกแต่ไปไหนไม่ได้นะครับโดยมีแหวนบังคับพิมพ์เนี่ยบังคับอยู่ให้เหรียญเนี่ยบานออกหลังจากนั้นเนี่ยเหรียญจะยกขึ้นนะครับไอตัวปีกเกินของเขาเนี่ยก็จะยกขึ้น ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญสำเร็จรูปลักษณะแบบนี้ออกมาจากแม่พิมพ์เลยหลังจากนั้นก็ดันออกจากแม่พิมพ์ก็จะได้เหรียญลักษณะแบบนี้มานะครับบางคนเขาก็จะเรียกขอบลักษณะแบบนี้ขอบกระด้ง นะครับหรือขี้ปิ้นที่เกิดจาก การปั๊มตัดการปั๊มขอบกระบอกนะและลักษณะของเหรียญนะครับจะไม่มีร่องรอยของฟันตัดเด็ดขาด นะครับอาจจะมีร่องรอยของการแต่งการเจียนะครับที่ช่างเขาเจีย แต่งแหวนตัวนี้เกิดขึ้นได้ด้านในอาจจะมีร่องรอยเกิดขึ้นได้การแต่งนะครับก็จะมาปรากฏอยู่บนขอบของเหรียญลักษณะแบบนี้ นะครับแต่จะไม่ปรากฏพบเจอฟันตัดเด็ดขาดนะครับถ้าหากเหรียญข้างกระบอกพบเจอฟันตัดด้านข้างนะครับ ให้วางได้เลยนะครับ เหรียญนั้นจะเป็นเหรียญเก๊ทันทีนะครับเพราะว่าผิดกรรมวิธีในการสร้าง นะครับหากเพื่อนๆเข้าใจขั้นตอนในการสร้างนะครับ จะสามารถวิเคราะห์ได้นะครับ ว่าหลักการวิเคราะห์เนี่ย อิงกับลักษณะการสร้างนะครับบล็อกแม่พิมพ์ก็มีความแตกต่างกันแล้ว อยากเห็นได้ชัดบล็อกข้างกระบอกทบทวนอีกทีนะครับบล็อกข้างกระบอกจะมีเดือยลักษณะแบบนี้ ขึ้นไปและมีแหวนตัวนี้บังคับพิมพ์เหรียญข้างกระบอกจะไม่มีปีกเกินเด็ดขาดนะครับเพราะกรรมวิธีการสร้างขั้นตอนในการสร้างเขาจะไม่มีปีกเกิน ไม่ต้องผ่านการเลื่อย ไม่ต้องผ่านการตัดปีกนะครับเหรียญที่ปั๊มออกมาจะสำเร็จรูปนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะครับ มีบล็อกด้านหน้าด้านหลัง พอปั๊มออกมาแล้วจะไม่มีปีกเกินสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็นำมาเชื่อมหูทีหลังก็สามารถที่จะนำไปห้อยใช้ได้เลย นะครับนี่คือลักษณะของขั้นตอนในการสร้างเหรียญข้างกระบอก นะครับ หากเพื่อนๆชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามได้ที่แฟนเพจเช็คพระออนไลน์ by โต้พุทธมณฑลนะครับและอีกหนึ่งช่องทางทางช่อง YouTube search หาคำว่าโต้พุทธมณฑลนะครับเป็นภาษาไทยจะมีคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ศึกษากันนะครับ